เกรสอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ถือว่าวันจันทร์ก็นิ่งวันอังคารก็นิ่ง
อืม
เดี๋ยวต้องรอดูคืนวันนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่
SPDR ก็ไม่ได้ขายไม่ได้อะไรเลยนิ่งเอาไม่ขายได้เหรอคะ
ทุ่มครึ่ง ขายค่ะแต่ว่าน้อยนะคะ เมื่อวานขายไปประมาณแค่ 1.5 ตัน
โอ้น้อย
อืม
ค่ะ
น้อยจริง
ค่ะ
ก็ยังขายอยู่เป็นลักษณะของการขาย สัปดาห์ที่แล้วขาย 60 ตัน
ค่ะ
อืม
สัปดาห์นี้ก็เพิ่งขายได้ไม่มากนัก
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ รอดูคืนนี้ค่ะ
กรอบราคาเป็นยังไงบ้างคะคือเราไม่เจอกันหนึ่งอาทิตย์
ค่ะ ค่ะ
มันเคลื่อนไหวผันผวนแค่ไหนได้ข่าวว่าก็ค่อนข้างนิ่งเหมือนกัน
ไม่เราไม่เจอกัน2 อาทิตย์อาทิตย์ที่แล้วไม่ได้มา
อ๋อสองอ๋อเหรอคะ
ค่ะ ก็คืออย่างในสัปดาห์นี้นะคะ ก็คือ
ค่ะ
กรอบราคาเนี่ยก็มีทำมาให้ดูเหมือนกันเป็นกราฟเหมือนเดิมที่เราคุยกันทุกครั้งนะคะ
ค่ะ อ่า
ก็คือจะเป็นกราฟระยะสั้น
ค่ะ อ่า
กับเป็นกราฟที่การลงทุนของในช่วงระยะยาว ถ้าเป็นช่วงระยะสั้นตอนนี้นะคะ
ค่ะ
กรอบก็จะอยู่ระหว่างประมาณ 1,250 ค่ะ
ค่ะ
จนถึงระดับ 1,300 เหรียญค่ะ
ค่ะ
อืม
ถือว่ายังเป็นในลักษณะของการดีดตัวขึ้นอยู่นะคะ คือขึ้นในกรอบสั้นๆ
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
แต่ว่าพอค่ะ
อันนี้ใช่ไหมคะการลงทุนระยะสั้นนี่คือกรอบให้ตรงนี้ไว้อยู่เลย
ใช่ ใช่ค่ะ ก็คือ 1,250 จนถึง 1,300 เหรียญ จะเห็นได้ว่าต้นสัปดาห์ขึ้นไปประมาณ 1,295 ค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่ยังไม่ผ่านนะคะ ซึ่งถ้าเป็นเงินบาทเองก็จะอยู่ระหว่าง 18,400 จนถึง
อืม
19,100 ค่ะ
ค่ะ
ส่วนกราฟอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือจะเป็น
ระยะกลาง
กรอบของระยะ กลางระยะยาวและตัวนี้คือจะเห็นได้ว่าระยะสั้นเมื่อกี้เป็นภาพขึ้น
ค่ะ ใช่
แต่ว่าพอเรามาดูระยะกลางระยะยาวเนี่ย
ก็เป็นภาพลง
ยังถือว่ายังเป็นเทรนขาลงอยู่ของราคาทองคำคือในระยะสั้นๆช่วงนี้ดีดตัวเล็กๆแต่ว่าพอถ้ายังดูภาพใหญ่อยู่ยังถือว่าเป็นขาลงอยู่นะคะ
อ๋อค่ะ อือฮึ
โดยที่กรอบในรอบนี้ก็จะอยู่ระหว่าง 1,200 ก็จะกว้างขึ้นแล้ว
ค่ะ
1,200 จนถึงประมาณ 1,350 คือรอบนี้จริงๆ
อืม
ถ้าผ่านประมาณ 1,330 เนี่ยเริ่มถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะคะ ในสัปดาห์นี้จะมีลุ้นว่าจะขึ้นไปยืนเหนือ
ค่ะ
1,300 แล้วไปทดสอบ 1,330 ได้หรือเปล่า
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีโดยที่อย่างในสัปดาห์นี้นะคะ
อ่า
ปัจจัยที่ต้องตามก็จะมีสรุปมาให้เหมือนกันนะคะ เป็นสไลด์แรกก็คือเป็นปัจจัยพื้นฐานของราคาในสัปดาห์นี้ค่ะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ก็คือจะต้องมีการตามข่าวคืนนี้เองนะคะ ไปเที่ยวไหนไม่ได้นะคะ ช่วงประมาณทุ่มครึ่งจนถึง 3 ทุ่ม
คล้ายๆดูบอลแต่ไม่ใช่
ค่ะ
อืม <laughs> ดูเบน
<laughs> รอดูลุงเบน
ใช่ค่ะ ก็คือประธานเฟดนี่มีอิทธิพลกับราคาทองมาก
ค่ะ
สัปดาห์ที่แล้วขึ้นมา
อือฮึ
60 เหรียญเพราะประธานเฟดเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สัปดาห์นี้ก็คือเริ่มมาตั้งแต่คืนนี้ก็จะมีการ testimony ของประธานเฟดเองนะคะ
อือฮึ
ก็คืออาจจะมีการพูดถึงในเรื่องของเศรษฐกิจเอง แล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะมีการแตะในเรื่องของ QE บ้างหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
แล้วก็ อีกรอบหนึ่งตอนตี 2ก็จะเป็นภาวะเศรษฐกิจ Beige Book นะคะ
โอ้โหไม่ต้องนอนกันเลย
แล้วก็วันพรุ่งนี้ค่ะ พรุ่งนี้เนี่ยก็จะเป็นการประกาศตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานก็คือ
ค่ะ อือฮึ
ตอนนี้ถ้าเกิดว่าที่ต้องตาม 2 ตัวหลักๆเลยตัวแรกนะคะ
ค่ะ
ก็คือเป็นทุกครั้งที่ประธานเฟดออกมา ไม่ว่าจะออกไปทางช่องทาง
ค่ะ
อือฮึ
ไหนต้องติดตาม อันนี้เป็นอันแรกแล้วจะส่งผลกับตัวราคาทองคำกับ
อืม
ค่ะ
เรื่องที่ 2 คือตัวเลขตลาดแรงงาน
คือไฮไล
ค่ะ
ค่ะ
ท์จะอยู่คืนนี้หรือคืนพรุ่งนี้คะสำหรับ
ทั้งสองอันเลยค่ะ ทั้ง
เบน
ทั้งสอง
สองตัว
เบอร์นิเก้
วัน
ค่ะทั้งสองวันคือวันพรุ่งนี้จะเป็นวัน
อ๋อทั้งสองวันเลย อ๋อ
final ของประธานเฟดเองนะคะแต่
ค่ะ
ค่ะ
ว่าคืนนี้ก็จะมี การรายงานภาวะเศรษฐกิจหรือว่าตัว
อ๋อ
Beige Book ด้วยก็ยังต้องตามด้วยเหมือนกันค่ะ
ค่ะ ซึ่งถ้ามาดูเนี่ยแนวโน้มจะออกมาเป็นไงคุณมนต์เพราะว่าวันนี้เห็นคุณมนต์ก็สรุปมาให้ฟังเหมือนกันว่าแต่ละ
ค่ะ ค่ะ
รอบก่อน
ครั้งเนี่ยเขาพูดอะไรยังไงบ้าง
ค่ะอย่างรอบก่อนหน้านะคะที่ราคาทองลงหุ้นลงเนี่ยเพราะว่าประธานเฟดเองออกมาบอกก็คือมีแนวโน้มออกมาละกันค่ะหลังการประชุมออกมาว่าจะมีนโยบายในการชะลอนะคะจะชะลอตัว
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
QE
ค่ะ
ก็คือเป็นไปได้ว่าอาจจะยังอาศัยตลาดแรงงานเป็นตัวหลักที่เป็นตัว target ซึ่งเขา target อยู่ที่ประมาณ 6.5% อัตราการว่างงาน
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้อยู่ 7.6% แต่ว่าล่าสุดนะคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็เริ่มมีออกมาแล้วก็ออกมาเป็นคำพูดที่ว่าสิ่งสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยที่เฟดจำเป็นต้องดำเนินนโยบายแบบผ่อนคลายต่อ
อือฮึ
อืม
นะคะมองว่าเป็นเรื่องที่จำเป็น
ค่ะ
อือฮึ
หลังจากที่ข่าวตัวนี้ออกมานักลงทุนเองก็ยังมองว่าการที่จะลด QE หรือจะหยุดเลยเนี่ยน่าจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งหรือเปล่าก็คือ
ค่ะค่ะ
อาจจะต้องยังค่ะก็มองว่ายังเป็นในลักษณะของการอัดฉีดอยู่แล้วก็ต้องดูรอข้อมูลอื่นๆแล้วพอหลังจากวันพุธออกมาวันพฤหัสมีการประกาศตัวเลขพฤหัสสัปดาห์ที่แล้วนะคะ
รอดูข้อมูลอืม ค่ะ ค่ะ อืม
ประกาศตัวเลขตลาดแรงงานตัวเลขดันออกมาแย่อีกต่างหากก็เลยยิ่งเป็นสัญญาณที่ว่าเร็วๆนี้น่าจะยังไม่หยุดนะ
ค่ะ อืม หยุดไม่ได้หรอกนะอ่า
ค่ะ
อย่างรอบนี้ก็เหมือนกันค่ะติดกันเหมือนเดิมก็คือก็จะเป็นถ้อยแถลงเสร็จแล้วก็จะต่อด้วยตัวเลขตลาดแรงงานดังนั้นเองเนี่ยคือสองข่าวนี้คือทุกครั้งที่เห็นประธานเฟดไปโผล่ที่ไหนมีผลกับราคาทองคำ
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
ค่ะ
เรื่องที่2คือตัวเลขตลาดแรงงานตลาดแรงงานก็จะมีการประกาศตัวเลขอัตราการว่างงานผู้
ใช่
อ่า
ขอรับสวัสดิการการว่างงาน
ใช่
ค่ะ
แล้วก็การจ้างงานนอกภาคเกษตรก็จะมี3ตัวหลักที่ต้อง
ค่ะ
แต่
ตาม
ค่ะ
ดูอย่างที่กลยุทธ์ที่คุณมนให้เป็นตารางมาทั้งระยะกลางถึงยาวเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ได้คำนวณประเด็นของเบอร์นันเก้ไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
อันนี้คือเราดูตามกรอบเฉยๆค่ะว่ากรอบโดยรวมเนี่ยค่ะคือถ้าเป็นตัวกราฟที่มันให้เป็นระยะกลางระยะสั้นกับระยะกลางเนี่ยคือจะเป็นการดูตามเทคนิค
ตามกรอบไปเฉย ค่ะ อืม ค่ะ ดูตามเทคนิค
ว่าถ้าเกิดว่าเราพลอตชาร์ตตามเทคนิคแล้วเนี่ยก็คือว่าถ้ายังไม่ได้มีปัจจัยตัวอื่นเข้ามาแทรกนะคะอย่างสมมติว่าถ้า
อืม ค่ะ ถ้าอยู่ๆลุงเบนแบบมาพูด
ค่ะ
อืม
ชัดเจนคือเป็นกังวลเพราะว่าหลายๆครั้งที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
พูดให้คนตีความได้สองอย่างก็มีเหมือน
ค่ะ
ค่ะ
กันใช่ไหมคะก็กลัวว่าเดี๋ยวจะไปตีความว่าเอ๊ะจะหยุดหรือเปล่าหรืออะไร
อือฮะ แต่ลุงเบนไม่เคยพูดชัดเจนยังไงก็ไม่
ค่ะ
<laughs> ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะ
เคยพูดชัดเจนตั้งแต่รู้จักลุงเบนมาเนี่ย
ค่ะ แต่โดยรวมจะเห็นได้ว่าอย่างรอบที่แล้วถึงแม้ว่าพูดแล้วราคาจะดีดขึ้นมาแต่
<laughs>
ค่ะ
การดีดขึ้นมาของเขาก็ยังอยู่ในกรอบอยู่คือ
อืม
อืม
มองว่าปัจจัยที่จะเวลาที่มีการประกาศออกมาแต่ละครั้งว่าจะส่งผลทำให้ราคาทองคำเปลี่ยนทิศทางเลยเนี่ยต้องถือว่าต้องเป็นเรื่องใหญ่พอสมควรทีเดียวค่ะ
ค่ะ อืม
อืมเพราะ
ค่ะ
และล่าสุดเองก็มีสรุปมาให้ด้วยเหมือนกันนะคะว่าในช่วงที่ผ่านมาต้นปีเนี่ยกองทุนต่างๆทยอยขายก็มีการคาดการณ์ของราคาทองคำของหลายๆสถาบันนะคะก็จะมีผลสรุปมาให้อยู่ที่สไลด์ที่4นะคะ
ฉะนั้นก็ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นการคาดอย่าง Goldman Sachs เองก็ปรับลดลงมาค่ะ
ก็ปรับลงมาเหมือนกันใช่ไหมคะ
อ่า
อยู่ที่ประมาณสัก 1,300 จาก 1,400 ที่
จาก อืม
อืม
ก็คือเป็นราคาเฉลี่ยของปีนี้นะคะ
ค่ะ
UBS ก็ปรับลดลงมาประมาณ 10% ค่ะแล้วก็
ค่ะ
Deutsche Bank เองก็ลด Credit Suisse เหลือประมาณ 1,400
ค่ะ
อืม
Morgan Stanley เหลือประมาณ 1,400 โดยเฉลี่ยจากนี้ไปจนถึงช่วงประมาณปลายปีนะคะก็คือคาดการณ์ว่า
อืม ค่ะ
ราคาเฉลี่ยจะอยู่ที่ระดับประมาณ 1,400 เหรียญค่ะ
อืมไม่หล่นไปกว่านั้นอันนี้คือเฉลี่ย
มีโอกาสลงไปกว่านั้นแต่ว่าเฉลี่ยจากนี้ไปจนถึงครึ่งปีเนี่ยก็ค่อนข้างมองอยู่ไม่ต่ำมากนักนะคะเพราะว่าอย่างถ้าดูในแง่ของ
อ่า อืม ค่ะ
demand เองคือกองทุนขายก็จริงแต่ว่าอย่าง
อืม
demand อย่างทางจีนเองก็ยังเพิ่มขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะทีนี้เทคนิคหรือว่ากลยุทธ์ในการลงทุนนะคะในช่วงสัปดาห์นี้มีปัจจัยที่ต้องรออยู่ด้วยนะคะแล้วก็ประเมินกรอบกันตลอดทั้งจนถึงสิ้นปีเลยแบบนี้เนี่ยคุณมนแนะนำนักลงทุนยังไงคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคือถ้าเป็นนักลงทุนระยะสั้นนะคะมันยังคือวันนี้ยังไม่แนะนำให้ลงทุนก็คือแนะนำ
ค่ะรอก่อน
หลังการประกาศในคืนนี้จะเห็นได้ว่าตลาดหุ้นเองก็ค่อนข้างนิ่งๆก็คือ
อืม ค่ะ
รอผลการประชุมเหมือนกันนะคะ
ก็รอกันหมด
อืม
แล้วก็ถ้าเป็นนักลงทุนระยะสั้นแนะนำการลงทุนตามกรอบเนี่ย
ค่ะ
ถือว่าถ้าหลุดกรอบบนหรือกรอบล่าง stop loss อันนี้คือสำหรับนักลงทุนที่ต้องการเก็งกำไร
อืม ค่ะ
แต่ว่านักลงทุนที่ต้องการลงทุนระยะยาวนะคะเพื่อเป็นการออมเนี่ยคือมันมองว่าราคาจากต้นปีจนถึงปัจจุบันลงมาถึง
อืม
30% ถือว่าเยอะมากแล้วดังนั้นราคาแถวนี้คือแล้วก็ยิ่งล่าสุดเองที่เมื่อกี้เราคุยสไลด์นี้กันไปนะคะคือว่า
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
target จากนี้จนถึงปลายปีก็โดยเฉลี่ยอยู่ประมาณ
อืม
1,400 ดังนั้นเองคือมองว่าการทยอยเข้าบางส่วนเริ่มสะสมสามารถทำได้
อืม ค่ะ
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 อ่าค่ะ
สั้นๆตรงนี้ไอ้ความเคลื่อนไหวของ
ราคาทองคำในช่วงนี้ก็คือ dollar index เนี่ยก็จะผันผวนตามประธานเฟดด้วยเหมือนกันประธานเฟดพูดอะไรมาก็จะส่งผลอย่างมีทำกราฟมาให้ดูเปรียบเทียบในสัปดาห์ที่แล้วนะคะวันพฤหัสก็คือช่วงประมาณตี
ค่ะ
3 ตอนเช้าวันพฤหัสจะเห็นได้ว่าตอนที่กราฟตัดกันอย่างชัดเจนตอนนั้นก็คือหลังจากที่ประธานเฟดออกมาให้ถ้อยแถลงนะคะตัวดอลลาร์เนี่ยก็อ่อนค่าลงมาค่อนข้างมากตัวราคาทองคำเองก็ดีดตัวกลับขึ้นไปค่ะก็คือจะเห็นได้ว่าการสวนทางของ
อันนี้นะคะ ค่ะ อือฮึ อือฮึ อืม
dollar index กับตัวราคาทองคำเนี่ยค่อนข้างชัดเจนอย่างช่วงนี้ถ้าจะเข้ามาลงทุนในทองคำนะคะก็แนะนำนักลงทุนเข้าไปดูตัว
ค่ะ
dollar index ด้วยก็ได้เพราะว่าถ้า dollar index ขึ้นทองคำจะลงค่ะ
ขึ้นหมายความว่าแข็งค่า
ค่ะใช่ค่ะ
ขึ้นทองคำราคาจะอ่อนค่าอ่อนลงแต่ว่าถ้า
ก็จะอ่อนค่าค่ะ ใช่ค่ะ
dollar index อ่อนค่า
อ่อนค่าราคาก็จะปรับตัวสูงขึ้น
ราคาทองคำก็จะปรับตัวสูงขึ้นนะคะเอาละค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณมนต์มากเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะช่วงหน้าติดตาม Business Focus นะคะเรา3คนลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ